ฮัลโหลแม่มีอะไรคะ กับข้าวอะไรหนูบอกว่าหนูไม่กิน
หนูรักแม่หนูจะไปหาแม่
โอ้ยเสียงโทรศัพท์ดังอีกแล้วเนี่ยไหม
ใครโทรมาอีกแล้วเนี่ยพี่ลิน
โอ้แม่โทรมาอีกละฮัลโหลแม่มีอะไรคะ กับข้าวอะไรหนูบอกว่าหนูไม่กิน
โอ้อะไรอีกเนี่ยพี่ลินบอกแม่ไปสิว่าไม่กิน
เออไม่ เออนะคะแม่พวกหนูไม่กินพวกหนูจะไปดูหนังกันค่ะแม่ไม่ต้องโทรตามนะคะ
วันหนึ่งแม่โทรไป100 สายแล้วเนี่ยพี่ลิน
เออรู้แล้วนะโทรจิกอยู่นั่นแหละใหม่แม่จะคุยด้วย
ของก็ซื้อมา ฮัลโหลแม่ว่าไง
ไม่อะไรเหรอคะ
เกลลี่ดูสิลูก พี่สองคนนั้นเขาคุยโทรศัพท์กับคุณแม่แน่ๆเลย
ใช่ค่ะคุณแม่คะแล้วทำไมพี่เขาสองคนต้องพูดอย่างนั้นด้วยล่ะคะพูดรุนแรงจากคุณแม่มากเลย
แม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละลูก แต่หนูโตไปหนูห้ามทำแบบนี้แล้วก็พูดแบบนี้กับคุณแม่นะคะ
โอเคค่ะ
เกลลี่ เอาอย่างนี้นะลูก เรามาร่วมสร้างความดีด้วยกันเถอะลูก
โอเคค่ะแล้วทำยังไงคะคุณแม่
แม่เชื่อว่าหนูอ่ะทำได้
อ่ะพี่ลินเอาไปเลยหนูไม่คุยละ คุยเรื่องซ้ำๆกินข้าว
ฮัลโหลแม่เออแค่นี้ก่อนนะคะพวกหนูยุ่งอยู่นะคะ ค่ะพวกหนูจะรีบไปดูหนังค่ะค่ะแค่นี้นะคะแล้วแม่ไม่ต้องโทรมาอีกนะคะ ค่ะ เฮ้ยไม่ดูน้องคนนั้นสิน้องเขาเดินมาน่าสงสารมากเลยอะไม่ อ้าวหนูได้มาจากไหนเนี่ยพี่ให้ขนม อืม อ้าวหนูได้ขนมแล้วก็ไปกินสิมายืนอยู่ทำไมเนี่ย
จะกินกับแม่อยากหาแม่
อ้าวพี่ให้แค่นั้นทำไมไม่กินคนเดียวล่ะ
กินกับแม่มันจะไปอิ่มอะไร
แม่หน่อยแม่เลี้ยงหนูมา
เดี๋ยวพี่ให้ขนมเยอะๆเลยนะเอาไปกินกับแม่นะ อืมเอาไปหมดเลย อ้าวแล้วแม่หนูอยู่ไหนล่ะพี่จะได้ไปส่ง
แม่แม่หนูอยู่บนฟ้า
สงสารน้องเขาเนาะ
อืมใช่
หนูรักแม่หนูจะไปหาแม่นะ
เนี่ยไม่ ถ้าเรายังมีแม่อยู่อะเราต้องใช้เวลาอยู่กับแม่ให้คุ้ม
งั้นเรากลับบ้านไปกินข้าวกับแม่ไหม เราไม่ต้องไปดูหนังแล้ว
พี่ก็ว่างั้นเหมือนกัน
ไปงั้นเรากลับกันเถอะ